กวานพะเยา ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งของวัดโบราณ วัดติโลการาม ที่จมอยู่กลางน้ำ ทุกๆวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ชาวพุทธจะพร้อมใจกัน เวียนเทียนกลางน้ำ โดยการนั่งเรือเวียนรอบวัด สักการะพระพุทธรูปหลวงพ่อศิลา ที่ได้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้บนพื้นที่ด้านบน ถือดอกไม้ ธูป เทียน สว่างไสวไปทั่วทั้งกวาน นี่คือประเพณีที่มีแห่งเดียวในประเทศไทย สะท้อนถึงความศรัทธา ความสามัคคี และเอกลักษณ์ของชาวพะเยา เวียนเทียนกลางน้ำ มรดกทางวัฒนธรรมที่งดงาม และควรค่าแก่การสืบสานตลอดไป ว่าแต่ใครรู้เราต้องเวียนเทียนในวันสำคัญใดบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะ